วันนี้ เป้าหมายที่กาญจนบุรีนะครับ นี่ผมอยู่ที่บ้านอิน นัด แก๊งไว้ที่ น้ำตกสะพานลาวแล้วก็เราจะไป แคมปิ้งกันที่ ไร่นายพรานนะฮะ จะมีน้ำตกสวยๆเดี๋ยวไปดูดิว่า ไฮไลท์มันเป็นยังไงบ้างทริปนี้2 วันฮะกางเต็นท์สัมภาระจะเยอะนิดนึง อันนี้เอาใจแอนไว้ฮะ สัมภาระเยอะๆหน่อยฮะมีกางเต็นท์ปี๊บครบ3 ใบ มอมแมมเลยฮะเมื่อวานมา ได้ถึงจุด นัดหมายแรกนะครับที่ โรงนาคาเฟ่ฮะเป็นทาง ก่อนทางเข้าไปที่ ไร่จอมพานฮะจากนี่ไป20 โล เราก็ นัดพี่ยศไว้ที่นี่ เมื่อเช้าออกจาก ที่สิงห์บุรีตอน8 โมงระยะทาง300 กิโลถึงนี่ตอนนี้ถึงเที่ยงฮะประมาณเที่ยง นี่ ทักทายพี่ยศหน่อย มาชุดหล่อมาเลยเนี่ยชุดลุยเลย โอเคเดี๋ยวนั่งทานข้าวก่อน แล้วก็เข้าไปข้างใน เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งไหลมาเลยพี่ มาเลยมาเลยมาเลยไปเลย โอเคเยี่ยม โอเคเยี่ยมไปเลยไปเลย อย่าให้ดับนะ นั่นแหละเยี่ยมโซ่สบายสบาย
หนึ่งลำนะครับกำลังเตรียมตัวจะข้ามลำธาร มาแล้วครับ พี่ออสกำลังจะข้ามลำธาร มา มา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 โอเค ครบ แล้วครับ5 คัน
โอ้เราถึงจุดเช็คอินแรกคือน้ำตกผาแดงนะครับที่ไร่จอมพานสวยมากครับไม่เคยมาเหมือนกันฮะ เฉพาะหน้าน้ำเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมสัมภาระที่จะกางเต็นท์กันแล้วฮะนี่ คุณเสก เสกกับน้องอันเดี๋ยวเตรียมหาที่กางเต็นท์แล้วครับ แล้วก็ วันนี้เรามากัน1 2 3 4 5ด้วยจาก V-Strom ผมนะครับลุยน้ำข้ามลำธารกันมา แล้วก็มี เทเลเน่ฮะ ยามาฮ่าเทเลเน่ มีฟอร์ซ่า350ของน้องอั๋นเทเลเน่ของเสกฮะ แล้วก็ CB 500X ของพี่ยศ แล้วก็ F850 ของเกต มาได้สบาย ขานี้ชวนมาแต่ละที่นะ ต้องมีสารอะดรีนาลีนหลังปี๊ดๆเลยนะ เรากำลังหาที่กางเต็นท์กันนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกขี่เข้าถ้ำเอาปี๊บลงก่อน เนี่ยน้ำใสแจ๋วเลยเรามีอ่างจากุชี่ส่วนตัวด้วยนะ เรากำลังเข้าไปที่ถ้ำนะฮะ เราเอาไกด์ท้องถิ่นมา ไกด์ท้องถิ่นชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร
หนึ่งครับ
อ๋อไกด์หนึ่งไกด์หนึ่งไกด์หนึ่งเขาเอามาด้วยเวฟนะ วันนี้เรารถใหญ่มานี่สุดๆนะโอเคสบายจิ๊บจิ๊บเลยนะแต่ทางเป็นหินลอยไม่น่าห่วงฮะพี่ยศสบายอยู่แล้วมีฟอร์ซ่าด้วยนะ
ใช่
อันนี้ก็เป็น ถ้ำแรกที่จะลอดไป ถ้ำด็อกเตอร์นะฮะ ระยะนี้แค่300เมตรเนาะ
50ตรงนี้50ครับ
50เมตรแล้วก็เดี๋ยวเราไปอีก300 เมตร
ไอ้ 300 เมตร
ส่วนถ้ำด็อกเตอร์นี่ประมาณ3กิโล
3 กิโล
3 กิโล นะฮะ ก็โหสนุกครับตื่นเต้น มีหินลอยหินไรนี่ฟอร์ซ่าสู้ตายฟอร์ซ่า
จะไปได้หรือเปล่าครับ
ได้ อ่ะ
ถ้าไปไม่ได้ลากด้วย
นี่นะฮะถ้ำอุโมงค์ฮะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยค่อยๆวิ่ง นี่เป็นไฮไลท์นะเป็น
อ๋อนี่ไงพี่ก็ล้อลายซ้าย
เอเวอเรสต์นะดูทางดิ
เล่นลายนอกอ่ะ
เล่นลายนอกเนี่ย
ดูทาง
ชี้ลายเลยอ่ะชี้ลายเลยอ่ะ ชี้ลาย
อันนี้
เนี่ยเล่นซ้ายเนี่ยแล้วพี่ยิงโอ้ยไม่เท่าไหร่นี่แล้วคือเดี๋ยวคันนี้ก็หมดแล้ว
เลาะซ้ายแต่ว่ามันมีทางขึ้นตรงนู้นป่ะ
พอขบวนแล้วไม่หดแล้ว
ข้างบนไม่โหดแล้วตรงนี้มีแค่ตรงนี้เอง
นี่ไง คือเนี่ยลายเนี้ยเนียน
เนี่ยเกาะซ้ายไปเนี่ย เกาะซ้าย
ดูสมาชิกดิ นี่ฟอร์ซ่าไปแล้วนะ มันไม่กลัวรถพังเลยอ่ะ โอ้โห
ได้นะเบาๆไม่ต้องแรงพี่เลยเปิดให้แรง แต่ร้อนที่สุดก่อน เอารถผมไปกลางมันไม่ได้
ไปแล้วอีกคันหนึ่ง ขึ้นเลนซ้ายฮะ โอ้โห ไปแล้วพี่ยศไปแล้ว นี่มาอยู่บนยอดเขานะ
เอเวอเรสต์
เจ็บไหมพี่ออสไม่มีอะไรนะ
ครับ ไม่มีอะไรเจ็บ
เห็นต้องป๊อก ชิบหายแล้ว
ผมหันไปมองเอ้าธรรมดาพี่อยู่ด้านท้ายแล้วผมตามผมมาติดๆเลยผมก็เลย
ไม่เข้าละเดี๋ยวกลับวนกลับ
คือไม่ได้เข้าแล้วไม่มีอะไรมีแค่ถ้ำเล็ก ก็ถ่ายรูปบนหน้าผา
นี่เรา
ไปก็คือไป
ถึงจุดตีนเขาเอเวอเรสต์นะฮะ
ป้ายเอเวอเรสต์
อันตรายดี
มันต้องเดินไป
รถผมล้มไปด้วย คลัตช์หักไปหน่อย เดี๋ยวต้องลองดูแหละ
มาแล้วไปอย่าให้หยุด
เรากำลังเดินไปยอดเขาเอเวอเรสต์นะฮะ ดูทางดิ นี่เอเวอเรสต์เมืองไทยนะ เดี๋ยววันไหน ต้องมาอีกนะ โอ้เราจะขึ้นไปที่ยอดเขาบอกว่ามีป้ายเอเวอเรสต์ด้วยนะ ตอนนี้ 4:25 แล้ว
ตอนขึ้นมาตอนลงหน้าทางเอาปูไข่ลงนะ
โอ้ยเราดูดั้งด้นมาได้ไงเนี่ย
คุ้ม
โหดมากเลยอะทาง
ช่วงเช้า
เดี๋ยวติ้งประคองมาสองข้าง
เพราะเกียร์ไม่ได้ช่วยเลย
ออโต้ใช่ไหม
เกียร์ไม่ได้ช่วยเลย มาเร็วมาเร็ว ไปข้างในหน่อยข้างหน้ามาเร็วหน่อย
ช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยช้าเยอะ ช้าเยอะช้าเยอะอย่าเร็ว
เรามาถึงป้ายดร.ผลกลีบบัวแล้วนะครับ ระยะทางประมาณ3 กิโลนะ
ครับ
3 กิโลในถ้ำอาจจะเจอน้ำท่วมนะบางช่วงนะ ลองดู ช่วยๆกันไปครับ
ช่วง
สมาชิกเรามาทำอะไรที่นี่ โอ้ยสุดติ่งเลยเอาวีซอมาลุยถ้ำดร.ผล มีประสบการณ์ครับมีประสบการณ์ชีวิตมากๆเลย เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งเย้ สุดติ่งเลยครับ โอ้ยเราไปประจนเมื่อกี้นี่สุดยอดมากเลย คือผมมาคนเดียวผมไม่มาหรอกจ้างให้มาผมก็ไม่มา
ได้ไงพี่ คุ้มค่าชีวิตแล้วนะ
คุ้มมากเลยอ่ะหนุ่มเสกกับ เสียเกตอ่ะโอ้โห นู่นพี่ยศอ่ะหลั่นล้าสุดเลย โอเค
พี่ยศปลดล็อกหมดแล้ว
พี่ยศปลดล็อกหมดแล้วใช่ไหม ผมยังไม่ปลดโอ้โหหิวน้ำที่ผายเลยเครียดเลย
แล้วผมมี
สวยมันสวย
นี่ ถ้ามีการ present มาเนี่ยผมไม่มาเด็ดขาด
เอาแล้วพี่จะได้เจออย่างนี้เหรอ
ก็ใช่
นี่เรามาจุดชมวิวเนินสวรรค์นะฮะเดี๋ยวเราไปจุดชมวิวก่อน
ผมจะ present ขอร่อนปอดก่อน
พระอาทิตย์จะตกดินนะ
แต่พอมาแล้วมันก็ไม่มันก็กล้านะ แต่ว่าถ้าโหถ้าใครรีวิวให้ดูแบบนี้เราไม่กล้า
แล้วอีกหน่อยพี่ไปเจอทางอย่างเงี้ยเฮ้ยกูเคยมาแล้วหาไม่เท่าไหร่แล้วก็โป๊ะโป๊ะแบ๊ะไป อย่าไปห้าวมันใช้ได้เราแก่แล้ว
อ่ะ เนินสวรรค์ไป
ไอ้ข้ามน้ำนี่แม่งเรื่องเล็กเลยข้ามน้ำตอนที่เข้าแคมป์
อันนี้อาร์เลตตกเลยข้ามน้ำอยู่เนี่ย
ไม่ขึ้นแล้วฮะเหลเจอเบียร์ไปป๋อง
นี่เนินสวรรค์นะ
มีอีกนะเบียร์
ไอ้ช่างผมอ่ะบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าไปทางเนี้ยรับรองได้นะ พี่โหดแน่เลย บอกไม่โหดมั้งว่ามาตั้งแคมป์กันเฉยๆโอ้
ต้องดูหน้าคนชวน
โอ้ย
บรรยากาศ โอ้ยบรรยากาศ
สุดยอดมาก
สูดโอโซนตรงนี้เลยนะ ครับ
คุ้ม
เราไม่ได้มานอนที่นี่นะเราก็ไปนอนที่ไอ้น้ำตก ผาแดงนะ
มากเลยมาเจออาจารย์ ชุดนี้เข้าไป
จริงๆหนุ่มก็ชวนนอนที่นี่ไม่ต้องที่ผมมาแค่แรกผมอยากนอนผาแดงมากกว่ามีน้ำตกไง มันมีของขายมีอะไรเองเนี่ย
ไอพี่ยศเราสองคนนี่คราวหน้าถ้าเอารถเล็กมานี่แม่งสุดติ่ง
โอ้โหกว่า
เฮ้ย รถเล็กมันจะโดดหลุม
จะถึง
บรรยากาศ ที่ผาแดง ไร่จอมพานนะครับ ตอนเช้าของวันอาทิตย์ ที่2 ตุลา อากาศหมอกเย็นสบายนะ ที่ไร่จอมพานเนี่ยผมว่ามาเขาบอกมาได้ทั้งปีอันนี้น้ำตกหน้าน้ำจะเยอะหน่อยนะฮะ แต่หน้าร้อนก็มีแต่ไม่เยอะมากแต่ได้ยินเสียงน้ำเมื่อคืนนอนฟังเสียงน้ำเจ้าของไร่ฮะ เขาก็ทำง่ายๆฮะ ก็มาได้เลยฮะไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มีอาหารการกินตลอดนะฮะเดี๋ยวเช้านี้ก็ จะเดินนั่งจิบกาแฟกับอาหารเช้าง่ายๆที่นี่ ก็มีหมูกระทะนะฮะที่นี่ ก็วันอาทิตย์นะครับเราก็เก็บสัมภาระ เราจะต้อง bye bye ที่ผาแดง ไร่จอมพานนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปแวะที่ น้ำตกสะพานลาวฮะ วันนี้เช็คอินสุดท้ายน่าจะเป็นที่ห้วยแม่ขมิ้นฮะแต่ไม่รู้จะถึงกี่โมงฮะ แล้วก็ค่อยไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว เราแวะน้ำตกสะพานลาว เดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำตกกัน น้ำตกได้จะอยู่หลังวัดสะพานลาวนะฮะ ตรงนี้น้ำเยอะสวย นะฮะ น้ำตกสะพานลาว อันซีนโอ้โหสวยมากน่าเล่นน้ำ นี่สมาชิก น้ำตกสะพานลาวนะฮะยังเดี๋ยวเราลุยกันต่อสวยมากครับ น้ำสวยมากเลย มันจะมีเฉพาะหน้าน้ำนะ
เราไปขี่จักรยานสองตัวไปเสื้อ
เส้นทางที่เราจะไปห้วยแม่ขมิ้นเนาะ สบายๆนะพี่ ก็เป็นทางที่น่าขับมากครับ ต้องแวะ พักผ่อน
ผมเปลี่ยนแบบมาใหม่เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
อันนี้คือสวนพริกเนาะ
แล้วเดี๋ยวแม่งมาเข็นกลางกัน
สวนพริก
ดกมากเลย
วิว
ดกมากเลย
ก็ให้ดูวิวเขา360องศา
ที่ผมใช้ดำ
ก็เป็นเส้นทาง ชาวบ้านใช้อะทำสวนทำไร่กันอะ ทางก็โหดไม่โหดสบายๆ
เออเขาปักไม้ไว้ทำอะไร
เอาปีกกับขาดันอย่างมือยก
ขาลงมันสไลด์อะรถพิยศสไลด์
แทนที่สุดนั่นแหละ เราเข้าเกียร์เข้านะอ่ะมายกมา โอเคเที่ยวเกียร์บ้างแล้ว พี่แกเก่งนะเนี่ย เบรกหลังให้เบรกหลังให้
เราอยู่กันที่แพขนานยนต์นะครับ ก็จะข้ามฟาก เราจะข้ามฟากไปฝั่งไหน ข้ามฟากฝั่งไหน เราจะข้ามฟากไปฝั่งไหน ว่า
ของสิทธิ์องค์พังเลยของศรีสวัสดิ์อันเนี้ย
อ๋อของศรีสวัสดิ์ ก็ทริปนี้ก็ถือว่า สำเร็จฮะทุกคนปลอดภัยดีฮะมีล้มอะไรนิดหน่อย ก็กำลังกลับเดินทางกลับบ้านนะดูสภาพรถ นะอันนี้เทเลเน่ฮะดูสภาพรถซะก่อน โอ้โหมอมแมมสุดๆอันนี้ F850 ครับ ดูสภาพรถซะก่อน มาดูตัว CB 500X นะ ดูสภาพรถเป็นไงครับ ล้างกันยาว V ซอมครับ650โอ้โหได้ลองยางใหม่ รับรองมอมแมม ตัวจ้าบที่สุดคือฟอร์ซ่าฮะฟอร์ซ่าจบทริปก็ได้ฮะเดี๋ยวกลับงานนี้ก็เช็คกันยาวเลย นี่คือฟอร์ซ่านะ เอาอ่านเป็นไงบ้างจบทริปแล้วนะ ฮะประทับใจอะไร
แปลกใจมากกว่าว่ารอดมาได้ยังไง
โอ้โหอ่านบอกรอดมาได้ไงกับฟอร์ซ่าใช่ไหม ที่หน้าหัวที่หน้ามันสุดก็คือในถ้ำนะ
อะไรนะครับ
ในถ้ำนะ
โอ้โหในถ้ำไอ้นี่เลย
สุดติ่งเลยนะ
น้ำท่วมถ้ำด้วยเนาะ
น้ำท่วมถ้ำแล้วก็ฟอร์ซ่าก็มาได้ไงไม่นะ
กลับไปนะถ้าเกิดว่ารถพังก็ไม่แปลกใจอะ
ไม่แปลกใจเลยนะ คุ้ม เป็นไงบ้างพี่แซก นะครับ
เคยแต่เห็นใน YouTube
เหรอในถ้ำไม่เคยเข้ากันใช่ไหม
ไม่เคย ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ได้มาสัมผัสแล้วรู้สึกว่ามัน ต้องมาด้วยตัวเอง
ต้องมาด้วยตัวเองไปดู YouTube ก็ไม่รู้สึกไม่ feeling ไม่ได้
ก็เป็นแนวทางได้
เป็นแนวทาง
แต่ว่า
แต่ว่าต้องเตรียมให้พร้อมนะ
ครับผม
ต้องเตรียมให้พร้อม
ได้
รถคน
รถคน
อุปกรณ์สำคัญไหม
รองเท้าเนี่ยช่วยเยอะเลย
นี่ อุปกรณ์สำคัญมากครับ
ใช่
safety ช่วยได้เยอะ
ใช่
ต้องขอบคุณคุณเสกมากเลยชวนเรามาเที่ยวนะ
ยินดีครับ
ครับ เอาเกตจบทริปแล้วเป็นไงบ้าง
ผมถามพี่ดีกว่าพี่เป็นไงบ้าง
โอ้ ไม่เขาสบายอยู่แล้ว
<laughs> เป็นไงพี่ ผมโอเคอยู่แล้วผมตั้งใจมาอย่างนี้อยู่แล้ว
มันไม่อยู่แล้วก็คือว่า
ผมอยาก
เขาอยากเราก็เกาะเข้ามานะ พี่ยศโอเคไหมทริปนี้โคตรคุ้มเลยนะ
ติดใจเลยนะติดใจพี่สองคนที่ติดใจเลยนะ
ติดใจเลย
เชิญเขาวหน้ากูปิดเครื่องเลยนะ <laughs> ไอ้เกโทรมาไอ้ไม่ว่างเว้ย
<laughs> งานนี้เกตก็นำทริปฮะเราก็มาแบบเผลอๆแต่ก็รอดปลอดภัย
ไอพี่ต้องใส่กางเกงไว้ป่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ได้ลองก็ไม่รู้
ใช่ใส่ก็ได้
อ่ะพี่ยศเป็นไงบ้าง
ต้องโดนไม่หรอก
โอเคครับวันนี้ถือว่า
ตรงไหนประทับใจสุด ไหน CB
ตอนเข้าถ้ำ
ตอนเข้าถ้ำ สุดยอด
สยอง
ไม่มาเราไปดูคลิปดู YouTube นะมันก็ไม่เหมือนมาเองนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนมาครับส่วนผมเอง
ไอ้ ที่บอกตั้งแต่ที่ได้
ก็ไม่มีล้มนิดหน่อยครับไปล้มตอนขึ้นยอดเขา จนในขา คัดหักก็วิ่งได้แต่ไม่มีอะไรฮะล้มแปะเพราะมันชันมาก นะก็ได้ลองยางใหม่ก็ถือว่า ประทับใจที่เขามากเลยคลิปนี้จบแบบสะใจกระโดดเล่นน้ำที่หน้าแพเลยแล้วเดี๋ยวเจอกัน นะครับ เจอกันทริปหน้าดูด้วยว่าผมจะไปเที่ยวไหนบ้างนะฮะ